ใครยังไม่มีชานพเก้านะคะต้องมีติดบ้านค่ะทุกคนอันนี้จะบอกเลยต้องมีติดบ้านนะคะเข้าไปแล้วเขย่าก่อนนิดนึงนะคะเพื่อให้ซองชานะคะให้น้ำมันแบบเข้าไปเร็วๆนะคะซองชาและเชือกนะคะทำมาจากเยื่อใบหม่อนนะคะอ่ะไอ้ก่อนไม่มีค่ะไม่มีแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะอาชงด้านนี้นะคะ สมัยก่อนไม่ได้มีแบบนี้นะคะซองชาทำมาจากเยื่อใบหม่อนแล้วข้างในนะคะสมุนไพรแท้ๆเลยค่ะมันก็คือเอาสมุนไพรที่ปลูกแบบไม่ต้องใช้ยาเก็บมาไปตรวจสอบเอาสมุนไพรไปตรวจสอบ ว่ามีสารอะไรไหมมีสารปนเปื้อนไหมมีสารประหลอดไหมมีสารหนูไหมมีสเตียรอยด์ไหมหลังจากตรวจสอบเสร็จก็ส่งเข้าโรงงานโรงงานก็ไปทำความสะอาดไปตากด้วยอุณหภูมิทำความสะอาดนะคะโดยการพ่นปรืดปรืดปรืดเป็นเหมือนน้ำที่นะคะดูแลเพื่อที่จะเข้าเครื่องนะคะหลังจากนั้นก็ใช้เครื่องในการฆ่าเชื้อตรึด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 เสร็จแล้วก็ออกมาบดนะคะกระบวนการเนี้ยค่ะอีฉันไปดูกับตานะคะเออไม่ได้พูดเองนะคะไปดูกับตานะคะไปเห็นกับตาเลยว่ากระบวนการเขาเป็นแบบนั้นจริงๆเพราะฉะนั้นค่ะทุกขั้นตอนนะคะ ของเรามาแบบว่าไม่ได้ต้มหม้อนะคะผ่านกระบวนการวิธีการในเรื่องของการฆ่าเชื้อการตรวจหาสารปนเปื้อนทุกอย่างแล้วนะคะแล้วที่สำคัญหลังจากนั้นนะคะเรายังมาใช้เชือกและ ซองที่ทำมาจากเยื่อใบหม่อนมีใบ certificate นำเข้านะคะทุกคนคนค้าสมุนไพรเรานะคะได้รับฮาลาลติดต่อกันนะคะไม่ได้ง่ายนะอย.กับฮาลาลไม่ง่ายนะเกี่ยวกับสมุนไพรถ้าเกี่ยวกับอย่างอื่นอันนี้ไม่รู้แต่ถ้าเกี่ยวกับสมุนไพรไม่ได้ง่ายเลยนะคะ เอาเป็นว่าฮาลาลขอเป็นปีถึงผ่าน นิดนึงก็ไม่ได้ทุกคนถ้าอันนี้ไม่ใช่เยื่อใบหม่อนก็ไม่ได้นะคะคือเขาตรวจสอบถึงขั้นเม็ดพลาสติก สินค้าของนพเก้าตรวจ ดี เอ็น เอ โดย คนที่มาตรวจเกี่ยวกับฮาลาลนะคะตรวจ ดี เอ็น เอ ของเชือกตรวจ ดี เอ็น เอ ของซองตรวจ ดี เอ็น เอ ของสมุนไพรถ้ามีเคมีมีสารหนูมีสเตียรอยด์หรือมีสารเคมีปนนิดนึงจบค่ะไม่มีวันได้ค่ะนพเก้าผ่านมาสามปีแล้วนะคะ นพเก้าได้มาสามปีแล้วทุกคนเพราะฉะนั้นค่ะทุกคนครัวกินมาแปดปีนะคะไม่หาหมอเลยยังไม่ไปหาหมอเลยนะคะไม่กินยาเคมีเลยนะคะเคยแต่ไปตรวจสุขภาพประจำปีเท่านั้นแล้วเป็นไงปอดตับไตไส้พุงม้ามลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่กระเพาะอาหารมดลูกปากมดลูกปีกมดลูกดีหมดนะคะ <laughs> นะเออแมมโมแกรมแมมโมแกรมนมอย่างเงี้ยหรือว่าตรวจภายนงภายในดีหมดนะคะทุกคนค่ะก็นั่นแหละ นะก็ไม่รู้จะว่าไงนะคะทำเองกินเองนักเลงพอนะคะก็เลยอยากมาส่งต่อเพราะฉะนั้นใครสนใจทักพี่น้องนพเก้าได้เลยนะคะทุกคนอย่ากลัวสีนะไม่ใช่วายนะอันนี้สองซองเข้มๆนะคะสองซองเข้มๆ โอ้ยทุกคนลองนะ ถ้าใครที่เคยกินสองแล้วมากินหนึ่งนี่ไม่ไม่รอดเพราะอะไรรู้ไหมมันติดความเข้มมันติดความเข้มนะคะอย่างครูเคยกินสองแล้วพอมาให้กินหนึ่งนะมันแบบนะมันเหมือนลืมกินอะอะไรอย่างเงี้ยอร่อยมากแล้วหลายคนกลัวรสชาติขมเฟื่อนฝาดไม่มีค่ะนะคะเราไม่ใส่น้ำตาลนะคะเพราะว่าเราใช้อ่าอันนี้ไม่ใส่น้ำตาลนะทุกคนอันนี้คือความหวานจากหญ้าหวานนะคะแล้วก็เปรี้ยวจากกระเจี๊ยบนะคะแล้วก็มะขามป้อมนะแล้วสีเนี่ยออกมาจากอย่างที่บอกค่ะกระเจี๊ยบกับคำฝอยนะคะแล้วสีมันจะความหอมก็มาจากพวกมะตูมใบเตยอะไรพวกนี้ค่ะความหอมนะคะแล้วก็ใส่น้ำร้อนไว้อีกครั้งหนึ่งนะคะนี่ค่ะวิธีการนะคะใส่น้ำร้อนไว้อีกครั้งหนึ่งนี่ขอดูนะอันนี้มันจะเริ่มออกอ่าไอ้พวกแข็งๆเริ่มออกแล้วนะคะนี่ดูนะแก้วที่สองอะค่ะก็จะเป็นสีออกเขียวๆนะคะอะไรที่เป็นอ่าสมุนไพรที่แข็งๆอะค่ะมันจะมาออกแก้วที่สองนะคะมันเริ่มเปื่อยเริ่มยุ่ยนะคะไม่ใช่เริ่มยุยนะคะเริ่มยุ่ยมันก็จะออกแก้วที่สองอ่ะทุกคนคะอย่ารอให้ป่วยแล้วมาดูแลตัวเองมันไม่ทัน